สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อ่ะมาพ้อกันอีกตามเคย ระยะเวลาเหตุการณ์เหตุงาน วันธรรมดาทั่วๆไปก็เริ่มจะหลับหลอยนะคะ <laughs> เนาะ อ่ะสิได้มาตอบคำถามของ น้องๆเพิ่นเนาะค่ะที่ได้ถามเข้ามาว่า มาอยู่แล้วมาอยู่เมืองนอกเจอพ่อแม่ขอเงินดู๋บ่เนาะ อันนี้ก็ ทางบ้านเรามันก็เป็นเรื่องปกติแม่นบ่แต่ว่าสำหรับเราอยู่เมืองนอกมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ไม่ปกติ เพราะว่าเราก็ต้องใช้คือกันใช้อยู่ใช้กิน แต่ว่าหลายๆคนก็สิมีคำถามตัวนี้เนาะเพราะว่ามื้อก็ได้คุยกับเมียฝรั่งหลายคนที่มีปัญหากับเรื่องนี้ส่งเสียทางบ้านเนาะค่ะแล้วก็เรื่องเงินนี่ขอประจำพะนะ โอ้ยจักสิให้ข้อยว่าจั่งใดเนาะอันนี้มันก็แล้วแต่ครอบครัวไผครอบครัวมันเด้อจ้ะ แต่ว่าทางนี้ก็คือเราก็ส่งเสียตามที่จำนวนเราที่สามารถให้ได้บ่แม่นว่าเราสิให้จนโตโกงนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าทางนี้อิหยังเราก็ต้องใช้ต้องสอยคือกันนะคะชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปบ่แม่นว่าเราสิให้เขาเบิดทุกๆอย่างแล้วเราก็สิบ่มีหยังพ่อแม่เราก็รักนะคะใครๆเราก็รักในครอบครัวแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องยึดถือว่าเจ้าของต้องผ่านไปได้ด้วยดีก่อนน่ะนะ เว้าให้ฟังคักๆเด้ออันนี้เพราะว่า ตั้งแต่กี้ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ดอกว่าเราสิต้องได้มาอยู่เมืองนอกบาดนี้คำว่าเมียฝรั่งนี่ล่ะทุกคนคะมันเจ็บหนักหลายเพราะว่าหลายๆคนเนาะได้ยินแล้วน่ะ ว่าแต่เมียฝรั่งรวยรวย ปานใดได้มาเบิ่งซุข้อยเฮ็ดการเฮ็ดงานแหน่ทางนี้สิรู้จักโลด ว่าเป็นจั่งใดใช่ไหมหมิว <laughs> ไม่ยอมพูด นะ เออ ไปเมืองไทยนั่นเห็นทุกคนหอบเงินหอบทองกลับคืนเมียนั่นให้คิดเบิ่งคักๆเด้อค่ะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าแต่ละปีนี่เฮ็ดงาน กี่เดือนเราทำงาน11 เดือน holiday 1 เดือน
นี่
ก็ใช่สิทำไมจะไม่หนีหนีทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าบางทีนะแบบ verlof 3-4 อาทิตย์อย่างเงี้ย
ก็นั่นไง 1 เดือนไง
เวลากลับไทยอ่ะแล้วก็อันนี้อีกแบบ verlof อย่างแบบ ยังไงอะ feestdagen
มันไม่ได้เกี่ยวกันตัวนั้นมันไม่เกี่ยวกันเขาไม่ได้ เขาจ่ายตังเราก็ต่อเมื่อเราทำงานครบ1 ปี1 ปีเขาจะจ่ายให้เราแค่1 เดือนใช่ไหม4 อาทิตย์4 อาทิตย์ maximum ทำไมนะถึงพูด4 อาทิตย์เพราะว่าเรารวมวันเสาร์วันอาทิตย์เข้าไปด้วย แต่ถ้าธรรมดาเราแค่3 อาทิตย์ บางคนไม่เข้าใจนะ
Ja อืม
นี่แหละ ได้ สิเฮ็ดงาน11 เดือนแต่ว่าหากหยุดเดือนหนึ่ง บาดนี้อันคำว่าเดือนหนึ่งของคนแต่ละคนเฮ็ดงานทางนี้เนาะเขาใช้เวลาเขาไปเฮ็ดอิหยัง เขาก็อยากหาเที่ยวแหน่พักผ่อนแหน่การที่ได้เงินมาแล้วเขาก็บ่ได้ว่าบ่เก็บบ่กำแต่ว่าเขาก็เก็บกำ แต่ไปเมืองไทยทุกคนค่ะอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้อยู่ทางนี้น่ะสิกินสิอยู่นะของเมืองของไทยเรานั่นแพงสองเท่า double นะ double แล้วบ่พอเนาะ สิกินหยังก็กินยากบัดเวลาไปเมืองไทยแล้วก็บ่อยากเฮ็ดกินแล้วว่ะ ก็อยากจะไปหาให้ผู้อื่นเฮ็ดให้เรากินบ้างนะคะแล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะก็อยากจะไป ผลไม้อิหยังบ่เคยได้กินก็ไปหากันไปหากินนั่นคือชีวิตคนที่เขาใช้ อยู่ทางนี้แล้วนะคะแล้วก็ไป holiday อยู่เมืองไทย หลายต่อหลายคนถามมุ้ยนี่มุ้ยก็เลยต้องได้มาตอบนะคะเพราะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอก แต่ว่าบ่ปกติสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยเพราะว่าเห็นค่าของเงินของเขา หลายแล้วก็เข้าใจผิดว่าอะทุกบาททุกสตางค์นะต่อเดือนมันคงได้เยอะได้เยอะมากๆ แต่ที่ไหนได้ทุกคนคะ ถ้าเฉลี่ยในเกณฑ์ของเมืองไทยเรายัง คนทางนี้ยังด้อยกว่าอยู่ถ้าเฉลี่ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะผู้ใดเขาก็อยากตักตวงความสุข มันก็เลยต้อง จั่งที่เห็นนะคะไปเห็นเขากินดูกินแบบหรูๆหราๆนะคะแล้วก็ใช้ของเครื่องใช้ของเขามันแพงต้องเข้าใจทางนี้มันเป็นยี่ห้อของเขาเนาะแล้วเราจะไปซื้อแบบก๊อบปี้มันก็บ่มีเดะ หาเจอไหมก๊อบปี้ที่นี่ไม่ค่อยเจอนะไม่มีนะ
ปีเลย
ก๊อบปี้ แบรนด์เนมทุกอย่างไม่เห็นนะ น้าไม่เจอ
Outlet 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 เป็นของอันนี้ไม่ใช่เหรอ
Outlet น่ะเหรอ
เนี่ย
Outlet ก็เป็นของจริงแต่ว่าคือมันเป็นของมือสองอะไรทำนองเนี้ยมันเป็นของปีที่แล้วน่ะ Outlet น่ะ ไม่ใช่ของปีนี้
เอาที่ขายไม่ออกอะ
อืม นั่นล่ะ
บนโต๊ะ แล้วไปตัดต่อ
อืม <laughs> ไม่ได้เอ้ยตัดต่อแล้วนะออกอย่างนี้เลยนะ <laughs> น้องกวนนะคะทุกคน นั่นล่ะเห็นเขาใส่เครื่องนุ่งห่มแต่งกายแพงก็ว่าเขารวยทุกคนคะการเบิ่งคนภายนอกมันบ่คือกันกับเรารู้จัก ตัวตนของเขาอีหลี ก็เลยเว้ายากแหน่จักหน่อยแต่สำหรับเรื่องครอบครัวเนาะค่ะอันนี้มันคือสะดวกไผสะดวกมันมุ้ยสิบ่แย้งนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้จักว่าแบ่งปันให้ครอบครัวได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น สำหรับตัวมุ้ยเองนี่ก็ดีคืออย่างหนึ่งพ่อกับแม่เพิ่นก็ทำมาหากินของเพิ่นเนาะได้น้อยเพิ่นก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินค่าน้ำค่าไฟเราก็พอส่งให้ได้จั่งซี้เนาะมุ้ยก็เฮ็ดจั่งซั้นเอา เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ สิ่งที่เราอยากจะได้หรือว่าอยากจะให้เพิ่นรู้จักต้องฟ้าวบอก บอกกันแล้วถ้าบ่ฟังก็อันนี้ก็คือต้องถามเจ้าของตั้งแต่เริ่มต้นว่าให้เขาจั่งใดนะคะ นี่คือ มื้อที่สองแล้วมื้อย้ำกับจุดนี้เพราะว่า ยังทวนอยู่หัวข้อเก่าเพราะหยังเพราะคนอยากจะรู้อีหลีว่ามาอยู่ทางนี้นั่นพวกเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานได้เงินได้ทองคงสิรวยอีหลี ถามว่าถ้ารวยบ่ มันก็ส่ำหาอยู่หากินนะคะส่ำหาอยู่หากินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้ามีบ้านมีช่องมีอพาร์ตเมนต์บ่มีหยังนี่มันเสียเป็นรายเดือนเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า3 ถึง 4 30,000นะ30,000ลางคนน่ะก็25,000จั่งซี้ต่อรายเดือนนะค่าเช่าเฉยๆนะทุกคนค่ะบ่ได้รวมเบ็ดเสร็จกับค่าน้ำค่าไฟไปพร้อมค่าน้ำค่าไฟก็อีกต่างหากนะแล้วก็เครื่องใช้สอยเราอีกต่างหาก แล้วถ้าเจ้าซื้อรถอีกเจ้าก็ต้องเสียผ่อนบ่หรือจั่งใดอะเบิ่งอีกนะมันแพง อันนี้เว้าให้ฟังชัดๆเด้อค่ะ มาแท็กทีมแล้วใช่ไหม คนแต่ละคนเนาะความคิดมันบ่คือกันมันก็เลยเว้ายากแหน่จักหน่อย นั่งอยู่จุดเก่าแต่ละมื้อนั่งอยู่จุดเก่าแล้วก็ยังเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าอยู่ ถ้าเขายังไม่ไล่เราออกเราก็ทำต่อไป
อย่ารอให้ไล่เลยนะ
เขาไม่กล้าไล่เราแต่เราจะไล่เขาใช่ไหม <laughs> จะตีท้ายครัวเขาแล้ว มันไม่ไหว เฮ้ยเนาะ
เฮ้ย
ชีวิตของคนเรา
กล้องทำไมมันสดใสแจ่มแจ้งจังเลยพี่มุ้ย กล้องจังมันใสใส
ก็ ใสใส ใสไปหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> ใสไปหมด มันได้แสงไงมันได้แสงเต็มที่มันก็อย่างนี้ เมื่อยก็เมื่อยแกต้องสู้ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
รู้ละ เวลากลับบ้านน่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
แก้ปัญหาด้วยนี่เนี่ย นี่
อืม
เอา
เออคนละสีคนนี้ชอบสีนี้คน
พ่อชอบสีน้ำเงินแม่ชอบสีชมพูปู่ชอบสีเหลืองกูชอบสีฟ้า
เอาใส่ทุกสีเลยเออเอาใส่ทุกสี
ย่าชอบสีเขียวพี่ชอบสีบานเย็นช่างบอกผมจัดให้
ขนมชั้นเป็นบ้านขนมชั้น
<laughs> โอเคเนาะค่ะทุกคนไปพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วเนาะ จังใดถูกใจบ่ถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเฮาสิได้มาคุยกันต่อว่าผู้ใดเจอปัญหาจังใดเอามาแชร์แบ่งปันกันนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ามื้อนี้ขอตัวแล้วไปเฮ็ดงานก่อนบ๊ายบายจ้า